สามสิบเก้า สามสิบ
หก
หกพร้อม พร้อมกี่สามสิบเก้าหรือสามสิบ
หก
สี่สิบหก
มันบ่ถือกเอาไหม สามสิบเก้าละกะ
เก้า
โอ้ยโคตรแมงสามสิบเก้าละกะสี่สิบ พร้อมดิสามสิบเก้าละกะเศร้า มา ไปไหน
ไปไหน No no
Check homework from B.
อ๋อ check homework from V อ๋อเพิ่นสิเบิ่งว่าบีเฮ็ดการบ้านแท้บ่พี่น้องครับผม เอาแล้วครับ พี่ปอง อืมไปแล้วไปแล้ว
ทำไม
ดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย
ยังบัดนี้
อะไรนี่
เอออะไรนี่
หนึ่งสี่หกเก้าเก้า สิบสอง
อืม เฮ้อ ครูสั่งอะไร
นับ
นี่อะไร
เรียนที่สาม
ฮะ
นับเรียน
นับเรียกอีหยัง
นับเด็ก
ครูขี้นี่บ่
ครับหนึ่งที่สาม
หนึ่งถึงสามคือหนึ่งสี่หกเก้าอีหยังสิบสอง
โอ้ยแม่อ้าวเนี่ย
ฮะ
นี่ สิบสองมานี่
นี่นี่
การบ้าน
นี่อะไร
การบ้านทีละสาม มันถือกอยู่บ่เอา
อ๋อว่า
เว้นระยะห่างสามนี่บ่
เออเอาให้ลุงโทมัสสอนเบิ่ง
เอาบอกลุงโทมัสถามถามลุงโทมัสทำไง
โอ้ย
อืม
โอเคสิบห้า
อืม
สิบห้า
ใช่ไหม
เอาเอา
เอา
เท่าไหร่ล่ะ
เอา
ถึกบ่
อะไรต่อไป
เออ
เออ
เอาเอา
ถึกบ่
อืม
ทีละสาม
อืม
โอ้การบ้านวิชาคณิตศาสตร์
อืม
ยังระบาดเนี่ย
ยี่สิบ no
โมเมน
ไม่ได้
อืม
เอา เอา
ได้ระบาดนายอยู่ก็หีหมูระบาดนี่
เอาไป
เงี้ยงบาดเอา
ไหนลงไปเนี่ย
เอาลบอยู่แปดเที่ยเราจะยางลบเบิดล่ะ
เออคุณครูหายเด้
เออ
อืม
คุณครูหายได้อยู่ข้างหลังนั่น
อืม อืมลบอีกล่ะ
no ไม่ได้
อืม
ยี่สิบสามไม่ได้
กระดาษขาดบ่เนาะ
ขาดเบิดล่ะ
นายอยู่
ห้วยแหวให้นับ
โอ้
เออ
เอาไป
อย่างเนาะบัดนี้ถือคุณครูตบซะเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> อนุญาตให้ครูเตะได้นะครับผม
มันเนาะเรื่องเรียนมาให้การบ้านเลย
โอ้ยปีนี้ก็บ่พอจังซี่
มันแฮง
มื้อแลงฝนตกแน่เธอ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ กับสาม
ยี่สิบ
เท่าไหร่ ใช่
อื
ว้า
ม
ว ต่อต่อต่อค่ะต่อบัดนี้
โอ้ย มันกี่ฟอนแต่ผมก็นับมึงงามเถอะ อืม พี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ
เออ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 
เพื่อนเลือกเรียนมาเพื่อนที่เตรียมตัวไปออกไปถ่ายคลิปว่าพ่อให้การบ้านก้อนมันนะวะ
ไม่ได้
อย่าเขี่ยวเขา
อืม เอาไม้แสบ่จันปองไปเอาไม้แสมาเนี่ย
อือ
ไรแมงวันแม่งง่าสร้างมันอยู่ดังเลยแม่ ขี้มูกสบเอาหัน
น่าเศร้า
เอาเอาเล่นเจนเล่นเจนเล่นเจน
อันยกมือมาเทียนจังหวะนะ
หัดฟ้อน
เนี่ยเยอะลบอีกล่ะ
มุนในรถกระดาษเนี่ย เอาเนี่ยมา
เดี๋ยวเบิ่ง
อืม
เนี่ยมัน
เดี๋ยวมึงคู่ระบาดเนี่ย
ไอ้ยะสามสิบ ใช่
อ่ะต่อไปที่ไหน
อ๋อถึกถึกถึก
ใช่
นะพี่น้องครับ
ก้อนนี่วันนี้
มาดู
ศูนย์กับสาม
อืม
โอเค
อันนี้โต๊ะทำงานพยงาครับผมโต๊ะเราสมแบตเตอรี่เราสมพัดลมเรา
โอ้
อืม วันนี้คุณครูโทมัสคุมเองนะครับผมครับว่าได้ถือตีนครูครับผม
โอ้สามสิบแปดสามสิบแปดสามสิบแปดนะ
อืม มาดูกันครับ อืม จารป่องเปิดพัดลมให้คุณครูนะ เอาขวดน้ำลงน้ำน้ำละ
คุณครูอยากตาย
คุณครูอยากตายคุณครูฮอน เออ เมื่อน่ะเรียนภาษาอังกฤษเด้อกับคุณครูเด้อกับภาษาเยอรมัน
ภาษาเยอรมัน
ปิดเทอมเท่าอยู่เยอรมันจักเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน ไปเรียนหีมะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เห็นไหม
ดูแม่
ที่ลูกติดสมุดแล้วแม่
ยี่สิบสามไม่ใช่
เออ อย่าอย่าตีคู่ได้
โอ้
เออ
อย่าตีครู
เอาว่างว่างว่างนี่ตกถือตีนคู่กัน <laughs> ว่าง หินฝนมีดหิน
ตีหัว
ตกถือตีนคู่นี่ยายคู่ยังบ่ได้คู่ยังเสือหมวกกันน็อกอยู่หัน
เอาเนี่ยงาคู่กัน
อืมแนมหนาคู่ล่ะ
ปรึกษาคู่นี่จะได้
คู่กับง่วงบ่คู่ละบาดนี่ มันเขียนว่ายังไง
สี่สิบเอ็ด
อืมเอาแม่
ไปแม่
ฮอดร้อยบ่ลงฮอดพันนี่นี่เอาฮอดพันละเศร้าเด้อฮอดร้อยกูเมื่อยมันสิโดนโพด
สามสิบเก้า สามสิบ
หก
หกพร้อม <laughs> พร้อมกี่สามสิบเก้าหรือสามสิบ
สี่สิบหก
มันบ่ถือกเอาไหม สามสิบเก้าละกะ
เก้า
โอ้ยโคตรแมงสามสิบเก้าละกะสี่สิบ พร้อมกี่สามสิบเก้าละกะเศร้า มึงลบไปแล้วมึงบวกก็เดียน
บวกเข้าไปแล้ว
ดูดู อ้าว
อุ้ย
ครูกับไปยืนกดดันคักวะ
อืม
นี่ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่ไม่
อืม
เออ อืม
สี่สิบ
เอ็น
ลบอีกล่ะ
เอาขาด
ซอยเบิดล่ะแล้วได้กี่เพิ่นเอาบ่อย่างลบบ่มีเนาะสิดำไล่ไหมเธอ
กระดาษ
อืม
โอ้ยสิบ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 โอ้ยสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบสอง
อืม
สี่สิบสอง
เออเขาบอกเล้าด้วยนั่น
เออได้ยินบ่คู่ตบในบาทนี่
ชัดเจนบ่
เบิ่งฝ่ามือครูเนี่ย
เออ อย่าอย่าว่างหินอย่าต่อสู้ห้ามขัดขืน
ต้อง
กินห้องทองมากๆนะ
เออ กินห้องทองมากๆแล้วมา
เบา
หงทองบ่
เบา
ไม่
ลบอีกแล้ว
ใช่
ลบอีกล่ะ ลบจนสอยเบิดล่ะ
อืมอืม
เอออุ้ยเอาตีนน้ำซ้ำๆมาละ
เอา
ถือบ่เนาะโอ้ยเนาะ
แม่
เฮ้
เอ้ย
เจอสาม
ย
ถือเขาว่าถือกระถือ
อืม
อย่าไปเถียงเขา
เอาเอาเอาไป
ครูอย่าไปเถียงนักเรียน อย่าหาท
ถือไหมถามคุณครูสิ
คืออยู่
ถามคุณครูโทรมาดูถือบ่ ถามแม่ถามผู้แม่
เอา ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ยพี่น้องมันหลุนโดนซะเนาะ
ที่ที่หมายก็ที่ที่หกโมเมนต์
โอ้ย
บวกอีกสาม
อืม คู่ละยางตายเอาละคู่ยนต์โดน
ที่มาบวกสาม
พัดลมแงกหัวขึ้นได้จันปอง
ำเป็นครูไม่ได้ดอกเจ้าสิขาเด็กน้อยข่อยบ่มีเงินไปประกัน
<laughs> แงกหัวขึ้นเลย
โอ้ย
อย่าอย่า
ยี่สิบยี่สิบห้าสิบห้าสิบ
<laughs> โอ้ยจะได้เป็นคู่นะโมโมเนาะลูกชายข่อยเนาะ อย่าได้เป็นคู่
พ่อกูว่า
ระวังเป็นคู่ก็เป็นคู่ไอ้บักลายยังเป็นหยัง
ไม่ได้
กูเดี๋ยวกูหาที่พ่อ
อ๋อเอาฮอตลอยไปเลย
บ่ได้
โอ้โจเราบอกโอเค แม่มขี้มูกสบนี่ งู บักสายสืบ
สายสืบ
แล้วเราไปการบ้านนั่น เดี๋ยวเราไป
เสกแล้ว
ไปออกไปหน้าบ้านนี่
พ่อมันพองนี่
อะไร
พ่อตัว
คือปัดนี่เฮ็ดยังไง
โอ้ยให้ลุงโทมัสตรวจดูลุงโทมัสตรวจการบ้าน
ปัดถูกความถึกปัดเลย
เออ เออ
หนึ่งสามห้าเจ็ด เก้า
กูเลยบอกให้เอง
สิบเอ็ดสิบสามสิบห้าสิบเจ็ด สิบเก้ายี่สิบเอ็ด
นี่นี่คือการนำ
ทำเองแล้วลอกเพื่อน
ทำทำเอง
อืม
เฮ็ดเอง
เด้ง
เฮ้ย บีไงบีแบบเองไง
Okay.
อืม
Good.
โอ้
ไหนเธอให้ลุงโทมัสดูสิ
ไอหมอก
ทำเองไหมลูกเนี่ย
Oh,
มังลายึดปอได้แล้ว
good.
ปห้าครับ
ปอหาแล้วก็มาบวกเลขเต้นหน่อยคือเสร็จก็มันของปอเพราะมันของปอสองบนนี้หรือปอหนึ่ง
ประกาศสอบได้ที่ไหน
แบบที่โลก
ที่โหลดนักเรียนมีกี่คน
Oh, no, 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 no,
อืม
no, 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 no. นี่อะไร
มีอะไร
อืม
ฮะนี่อะไร
เอาอย่ามาเด้อ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
นี่ นี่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 
ไม่เขียนกลับด้านไม่เขียนกลับด้าน
นี่ โอ
ไม่เขียนเลขกลับด้านอยู่หลังไม่เขียนเลขอยู่หลัง
้
โอ้เถียงครูโอ้บอกครู
โอ
นี่
้ย
อธิบายครู
ไม่เขียนเลขเก็บไปอยู่หน้า
เอา
เลขสองอยู่หลัง
เอา
ไม่เขียน
อ๋อเขียนครับ
กลับหน้ากลับล่าง
คำหน้าครับล่าง
ไปอย่างคือกลับ
อืมมันลืม
<laughs> มันลืม
เมาลุบเลย
อืม
ไอชิคเปิด
อ่าเสร็จยังการบ้านเสร็จแล้วใช่ไหม
เด็กเด็กชายอะไรนะชื่อเด็กชายอย่าง
เอา
ให้กิติกรเบ้าเพชร
ว่าพี่
อืมอ่ะบักละ
ครับ
ขอบคุณคุณครูเร็วพอพ่อไปหน้าปะนี่
คุณค่ะ
ขอบคุณครับไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปวันนี้ไปนะ
ไปหน้าไปขาดมาได้ไปเมื่อนี้มีเมนูวันนี้ลุงโทมัสจะทำอะไรให้กิน
อะไรอ่ะ
ไก่
หกฟาง
ว้าว
มา
หกหนวดข้อครับเดี๋ยวพี่พี่เขียนเบิ้ง
<laughs> โอเคเจอกันบ๊ายบาย
สองขวบ บ๊ายบาย
Albert!
สามขวบ
Albert!